น้ำฝนกุลณัฐคลอดลูกชายหนุ่มน้อยลูกครึ่งทายาทคนที่สองตัวขาวจมูกโด่งมาก เป็นอีกหนึ่งสาวที่ได้หายหน้าจากวงการบันเทิงสำหรับน้ำฝนกุลณัฐจากนางเอกสาวขวัญใจแฟนๆ สู่ตำแหน่งคุณแม่ลูกหนึ่งที่หุ่นเป๊ะหน้าสวยไม่มีเปลี่ยนที่ณวันนี้ ได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและความรักที่เต็มเปี่ยมโดยทางด้านน้ำฝนกุลณัฐได้ผันตัวไปทำหน้าที่ศรีภรรยาและคุณแม่อย่างเต็มตัว หลังได้แต่งงานไปกับสามีนักธุรกิจชาวอเมริกัน นามว่าจอร์แดนวินเทอร์ จนปัจจุบันได้มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้วสองคน นั่นก็คือน้องทาเรียและลูกอีกคนที่กำลังตั้งท้อง ต้องบอกว่าสุด น้ำฝนกุลณัฐนักแสดงดังนั้นก็ได้คลอดลูกชายหนุ่มน้อยลูกครึ่งทายาทคนที่สองแล้ว ตัวขาวจมูกโด่งมาก โดยเธอนั้นได้โพสต์ต้อนรับลูกชายว่า Welcome to the world Jacob Winter We Love you ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย